K Family ตอนไปจ่ายตลาดกับคุณแม่
ถึงแล้ว ตลาด เดี๋ยวแม่หาที่จอดรถก่อนนะ
โห เรามาถึงตลาดกันแล้วล่ะค่ะคุณแม่ มีขนมเยอะแยะแน่เลยค่ะคุณแม่
ไปหาซื้อของกัน
หนูเจอร้านขนมแล้วค่ะคุณแม่ คุณแม่คะ หนูขอตังค์ซื้อขนมหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิ หนูมาเอาตังค์ที่คุณแม่มา อ่ะ นี่
เย้ คุณแม่ใจดีที่สุดเลย
เอาไปฝากยายจอยด้วยนะ
หนูเอาหมดนี้ได้ไหมคะ
เอาไปแค่ชิ้นเดียวพอลูก
โหย อันเดียวก็ได้ค่ะ นี่ค่ะคุณยาย เนยถั่วที่หนูชอบกิน
โอ้นั่นร้านขายหมูนี่ ขอสันในหนึ่งชิ้นค่ะ
เอาหมูไปทอดกินได้อร่อย
นี่ค่ะ
ที่นี่ของกินเยอะจังเลยค่ะคุณยาย
ขอบคุณนะคะ ที่เอาของมาส่งถึงรถเลย วันนี้ซื้อของมาเยอะเลย
วันนี้หนูซื้ออะไรมาฝากป๊าป๊าบ้างล่ะลูก
ขอบใจแกลินนะ ที่เอาขนมมาฝากยายจอยด้วย
ขอยายชิ้นหนึ่ง
คุณพ่อคะ วันนี้หนูช่วยคุณแม่จ่ายตลาดด้วยค่ะ